ได้ละ
เอากุญแจไปด้วย
สวัสดีกล้องด้วย สวัสดีกล้องด้วย สวัสดีครับเราจะไปเที่ยวดาดฟ้ากัน เราเริ่มไปแล้วนะครับตอนนั้น
เฮ้ยไม่ได้ถือกุญแจไป
ยิ้มหล่อ หันมาทางนี้ทางกล้องเนี่ย
เดี๋ยว เอ้ยไม่ได้ถือกุญแจไปด้วยนะ
ยิ้มหล่อ ทำปากหมูด้วยหันมา
ตู้
ไม่ใช่
ทำปากหมูด้วย ทำปากหมาด้วย ไปขึ้นไปเล่นข้างบนกัน เดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างบนกัน ไปเดินขึ้นไป อุ้มด้วยเหรอ ไม่ใส่ ตดนะ ไปเดินไป เดินออกไป เดินออกไป นี่ ลมเย็นๆเลย ไหนๆไปดูบ้านพี่เหลิมไป ส่องไปบ้านพี่เหลิม นะ ร้อนเหรอ นี่อุ้ม นี่นี่ดูในกล้องนะ เห็นป่ะ ทางนู้นเป็นวัดนะเห็นวัดป่ะ
นี่
ดูทางนี้ด้วยล่ะ ทางนู้นเป็นน้ำเจ้าพระยา
อุ้ยทุด
ฮะ
อุด
รถ
จุดเบาเบา
รถ รถที่ไหน ไม่ใช่กางเกงลุงคาราบาวนะนะไม่ใช่ กางเกงมันคล้ายกันเฉยๆนี่ไงสีมันคล้ายกัน ไหนเราลองยิบหล่อก่อน ยืนลงเอารองเท้าพ่อไปใส่ใส่รองเท้าพ่อ ใส่รองเท้าพ่อไม่ร้อนแล้ว เอาใส่ก่อน ใส่ข้างนี้เอาเท้ามาใส่ข้างนี้ อ่า ข้างนั้นด้วย อืมใส่ไป เอ้เดินเล่นได้ ยิ้มหล่อก่อน บายบาย สวัสดีครับ
เบา
เอ้ไม่ใช่ลุงบ่าวไม่ใช่ของลุงบ่าวไม่ใช่กางเกงลุงบ่าว
เบา
มันไม่ใช่กางเกงเขาตากไว้ที่นี่เหมือนกัน มาดูทางนี้กัน นู่นสีนาเฟส โอ้ นี่มีรถรถสามล้อด้วยเยอะแยะเลย ฮะอุ้มได้เหรอเดี๋ยวแป๊บนึง เอาเท้าออก อ่ะถอดเท้าออกก่อน โอเค สวยไหม เห็นรถปะนั่นไงรถ สามล้อ
รัว
รถสามล้อ
โอ๊ต
รถสามล้อไง
รัว โอ๊ต
ดูรถดูรถ
โอ๊ต
อืม
โอ๊ต กลัว
อืม
โอ๊ต กลัว
ถ่ายเล่นๆถ่ายเล่นๆนี่ นู่นโรงแรมนู่น มีโรงแรมด้วย อะไร ยืนยืนตรงต้นไม้เนี่ยยืน จะถ่ายให้ ยืนนี่ดอกไม้ด้วย เดินไปจับดอกไม้ด้วย ยังไงดอกไม้แดงๆเนี่ย เดินมา จับนิดนึง ไม่จับเหรอ เสียงรถ มันมองไม่เห็น อุ้มอีกเหรอ มา เดี๋ยวอุ้ม อืม
กูจะ
อืม
กว่า
อืม อะไร
คุยรถ รถ รถ